อ่ะเดี๋ยวเรามาลองตัวจดจำกัน ลองตัวจดจำกัน ตัวบันทึกเสียงตัวจดจำนะครับ เพิ่งประกอบเพิ่งเสร็จครับเนี่ยเนี่ยครับ ประกอบเพิ่งเสร็จ อันนี้ซอฟต์แวร์ใหม่ครับ ซอฟต์แวร์ปีสองพัน ยี่สิบห้าเลยอะ ปีนี้สองพันยี่สิบสี่อ่ะนี่โปรแกรมสองพันยี่สิบห้าเลยครับ เขียนซอฟต์แวร์มาใหม่นะครับ บอกกันนะวิธีการเล่นอ่ะ เล่นตัวอัดเสียงเนี่ย เล่นตัวจดจำเนี่ย ถ้านั่งอยู่ห่างจากถ้วยเมตรหนึ่ง อัดเสียงห่างเมตรหนึ่งเราก็ต้องมานั่งเล่นอยู่แค่เมตรหนึ่งนะครับ อย่าถอยออกไปเลยอย่าเข้ามานะครับ เนี่ยคือระยะ ถ้าสมมติว่าอัด จากห่างจากจานไปเมตรห้าสิบ ท่านต้องเล่นอยู่เมตรห้าสิบนะครับ ข้อเสียคืออย่าไปใส่กระเป๋ากางเกงนะครับ ให้ผูกไว้ที่แขนนะครับ แต่ตอนอัดเสียงให้ถือ ถือไว้อย่างนี้ครับ เอาตังทับไว้ นี่กดตรงนี้นะครับ นี่มีปุ่มกด เดี๋ยวดูนะครับ ถ้าเอาหน้าบนขอให้เอาอย่างนี้นะครับ สี่สี่หกอย่างเงี้ยได้ เนี่ย หกหกสี่อย่างนี้ได้ หรือ หกหกห้า หรือ ห้าห้าหก หน้าบนให้เอาแค่สองตัวนี้นะครับ กักอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่โต๊ะ ถ้างี้กักห้าหก ถ้าเอาอย่างสี่หกเนี้ย เนี่ยก็ต้องกักสี่หกนะครับ บอกก่อน ถ้าเกิดเราอัดเสียงได้อย่างนี้ ถ้าเราเอานะเนี่ย เล่นเกี่ยวกับหกต่ำนะครับ เนี่ยหกสองเอียวเนี่ย หกสองสอง หกสามสองเนี่ยเล่นหกต่ำนะครับ ถ้าพวกนี้นะ เล่นหกต่ำ ถ้าอย่างนี้ให้เล่นเกี่ยวกับห้าต่ำนะครับ เนี่ยห้าสามสอง ห้าสามเอียวเนี่ย เพราะหนึ่งสองสามมีเสียงเดียวกันนะครับ มันเป็นเสียงเดียวกันหนึ่งสองสามอ่ะ ถ้าเกิดเราอัดได้อย่างนี้ เนี่ยแพ้ขายห้าหกโลเลยครับ ไม่จำเป็นต้องรอสองสองเอี่ยวอะไรพวกนี้ พวกนี้เป็นเสียงต่ำนะครับ หนึ่งสองสามเป็นเสียงต่ำเนี่ยให้เล่นเกี่ยวกับสองสามสี่หรือสี่สามเอี่ยวนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ หลังจากอัดเสียงไปเนี่ย สามเปิดมันจะต้องทำงานนะครับ ถ้าสามเปิดทำงานแสดงว่าอัดเสียงสำเร็จ เดี๋ยวลองดูครับ เนี่ยอัดแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเราอัดสองสามสี่เนี่ยเราต้องเอาตัวที่ออกเรายังไม่รู้จะอัดตัวไหนดูนะครับ กด ปล่อย อ้าว นี่ เอาดูครับ เนี่ยเราอัดโซนต่ำเลย สี่สองเอี่ยว เนี่ยหลังจากนี้ไปในภายสามเปิดกล่องจะต้องส่งนะครับ ส่งเปิดหนึ่งเปิดสองเปิดสามก็ได้ ถ้าไม่เข้าใจดูให้หลายๆเที่ยวครับ เอานะ นี่ทำงานแล้วครับ อัดเสียงสำเร็จแล้ว บัดนี้ยังไม่ได้แทงนะครับ ถือว่า ไอ้เล่นสองสามสี่เมื่อกี้ ออกอะไรช่างมันนะครับ เปิดนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับ แค่มันบอกว่าอัดเสียงสำเร็จแค่นั้นเองครับ นี่ครับ นี่ทำงานแล้วเล่นเลยครับ เล่นโซนต่ำนะครับ สองสามสี่ หนึ่งสองสาม อะไรพวกนี้นะครับ อ่ามาสามตัวเดียวนะครับ ได้แค่แปดสิบนะ ไม่ทำงานออกอะไรจังมันครับเปิดให้ดู ดูนะครับ เนี่ยทำงานแล้วครับเล่นเกี่ยวก็สองสามสี่หนึ่งสองสามอะไรพวกนี้ครับมากี่ตัว นะครับสามสามสอง พอเราอัดเราอัดโซนนี้ไว้ครับนี่ครับ ไม่ทำงานออกอะไรช่างมันครับ ดูให้เข้าใจด้วยนะครับดูให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจดูหลายๆรอบ ไม่ทำงานออกอะไรช่างมันครับ อ่าทำงานแล้ว เมื่อกี้มันต่ำแล้วดูได้เปิดนี้มันจะเป็นต่ำให้เราอีกไหม นี่ครับเห็นไหมสองสามสี่สี่สามเอี่ยว นี่คือตัวจดจำหรือบันทึกเสียงนะครับไอ้สักเปิดนึง นี่มันให้เราเล่นซ้ำอีกแล้วเล่นต่ำอ่ะ มันถ้าเป็นเสียงมันมันทำงานนะครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะเวลาอัดเสียงอะ ระยะห่างเนี่ยคือตัวสำคัญมากเปลี่ยนลูกเปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนคนเขย่าต้องอัดเสียงใหม่อย่างเดียว เมื่ออัดเสียงได้แล้ว ท่านก็ค่อยเอามาเหน็บแขนค่อยนั่งเล่นครับเหน็บไว้ใต้รักแร้เนี่ยครับเอาอะไรรัดไว้ครับ ไม่ได้ใส่กระเป๋ากางเกงนะบอกก่อนนะ ตัวจดจำหรือบันทึกเสียงเนี่ย จะเล่นในจานจริงตามนี้นะครับ นี่ครับอัดเสียงต่ำไม่จำเป็นต้องรออย่างนี้ครับอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับพวกนี้เล่นได้หมดครับเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ก็ห้าต่ำได้แล้วเนี่ย เนี่ยหนึ่งสองสามก็ห้าต่ำมันไปไหนไม่ได้ละอย่างนี้เรื่องเกี่ยวกับหกต่ำอย่างนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับพวกสองสามสี่หนึ่งสองสามอยู่แค่นี้ครับแผลขายห้าหก อัดตัวบน อย่างนี้ไม่เอานะเนี่ยเห็นไหมมีสองอย่างนี้ไม่เอามีเอี่ยวร่วมไม่เอา มีสามร่วมไม่เอานะครับ เอายังไม่ได้แต่เอาแล้วเดี๋ยวเจ๊งครับ ตามนี้นะครับสนใจไงก็ ติดต่อเบอร์นี้ หรือ add ไลน์เบอร์นี้นะครับหรือเฟซช่างน้อยชลบุรีโทรเข้ามา ฟังเสียงคุยก่อนว่าตัวจริงหรือเปล่าเพราะช่วงนี้นะการรีวิวของไม่อยากจะเล่าเลยรีวิวของพวกนี้ นะแค่นี้นะครับพูดมากเดี๋ยวเขาด่าเอาถ้าเราไปเปิดเผยแผ่เขามากนะครับ